มีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะคุยกับคุณหมอ ผมเห็นควายน้ำ นะครับ ควายที่หากินอยู่ในทุ่งน้ำน้อย ใกล้ๆอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ยนะครับ มีควายเผือกอยู่ฝูงใหญ่เลย แล้วก็ทุ่งน้ำน้อยเนี่ย ถือว่าเป็นทุ่งกว้าง ลุ่มทะเลสาบสงขลา ผืนสุดท้ายของอำเภอหาดใหญ่มั้งครับ แล้วก็มีลำคลองมีสายน้ำที่ไหลผ่านอยู่ในทุ่งน้ำน้อยเนี่ย ตรงถนนลพบุรีราเมศเนี่ยนะครับ พื้นที่กว้างขวาง มีชาวบ้านเลี้ยงควายไว้ฝูงหนึ่งที่สำคัญเนี่ยคือเป็นควายเผือกด้วยเป็นควายตัวสีขาวด้วยเนี่ยนะครับ วันนี้คุยกับคุณหมอเรื่องควายเผือก เรื่องควายสีขาวหน่อยนะครับ คุณหมอครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ คุณวิชาญและท่านผู้ฟังครับ
คุณหมอครับควายเผือกในทุ่งน้ำน้อยเนี่ย ควายตัวสีขาวเนี่ยมันมีลักษณะพิเศษอย่างไร มันเกิดออกมาได้อย่างไร มันทำไมมันจึงราคาแพงในปัจจุบันครับพี่หมอครับ เรื่องควายเผือกเนี่ยขอความรู้เรื่องควายเผือกหน่อยครับ
ครับก็ คงเป็นลักษณะทางพันธุกรรมที่พิเศษเหมือนที่คุณวิชาญว่านะครับแล้วก็ คล้ายๆว่ารวบรวมมาจาก อย่างสีเนี่ย มันมีการผสม พันธุ์กันนะครับ ยกตัวอย่างว่า มันมาจากควายที่ ควายปกตินี่แหละแต่ว่าเนี่ยมีสีนะครับ ของตัวโน้นของตัวนี้มาผสมกันครับคุณวิชาญในที่สุดก็ได้เป็นควายเผือกนะครับ แต่ว่าจะเป็นลักษณะเด่นหรือลักษณะด้อยตรงนั้นนะครับเราก็ต้องดูอีกทีหนึ่งในทางพันธุกรรมนะครับแต่ว่าเท่าที่สังเกตเนี่ย ควายเผือกเนี่ยเขาก็ใช้ชีวิตได้ปกติแล้วก็ มีการสืบพันธุ์ถ่ายทอดได้แล้วก็แข็งแรงดีนะครับ ในทางพันธุกรรมเนี่ยก็ไม่ได้ด้อยไปกว่า ควายทั่วไปนะครับ ก็ คิดว่า เป็นลักษณะที่พัฒนามาแล้วก็ก่อให้เกิดลักษณะที่ น่าชื่นชมนะครับแล้วก็ในทาง ความเชื่อของ คนบ้านเราเนี่ยนะครับก็ถือว่า เป็นลักษณะที่ดีนะครับแล้วก็เป็นไปทางมงคลครับคุณวิชาญครับ
ครับ กรณีของควายเผือกที่น้ำน้อยหาดใหญ่เนี่ย ถ้าทางชาวบ้านเขา ขอสนับสนุนไปทางคณะสัตวแพทย์เนี่ยให้มาดูให้มาช่วย ให้ความรู้อย่างนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยหลายคนกำลังผลักดันในเรื่องของทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปดูควายเผือก นะครับเพื่อเชื่อมต่อกับกิจกรรมต่างๆทำเป็นฐานกิจกรรมหนึ่งใกล้หาดใหญ่ให้เด็กๆได้เห็นควายตัวสีขาวนั่งเรือไปในคลองในทุ่งน้ำน้อยแล้วก็เห็นควายสวยๆควายตัวสีขาวเนี่ยทางราชมงคลศรีวิชัยทางสัตวแพทย์เนี่ย สนับสนุนในกรณีอย่างนี้ได้อย่างไรบ้างครับท่านคณบดีครับ
ครับก็ ถ้าตรงๆเลยก็คือเรา ไปดูเรื่องสุขภาพเนี่ยให้นะครับตรงนี้เราสามารถทำได้เลยนะครับเรื่องสุขภาพแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เข้าไปดูในเรื่องของ อาหารนะครับ โรคที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่า ผมพูดแต่ว่าก็ไม่ต้องตกอกตกใจกันนะครับในไฟเนี่ยมันก็จะ เสี่ยงต่อการเป็นวัณโรคนะครับตรงนี้เราสามารถเช็คสุขภาพประจำปีอะไรได้นะครับตรงนี้แต่ว่าไม่ได้ว่าหมายความว่าฝ่ายกลุ่มนี้จะมีนะครับ เราเฝ้าระวังจัดโปรแกรมเฝ้าระวัง เรื่องพวกนี้ครับคุณวิชาญแล้วก็ ในเรื่องของพืชหญ้าอาหารสัตว์นะครับเราก็ไปวิเคราะห์ความเสี่ยงว่าควายฝูงนี้เนี่ยจะมีความเสี่ยงเรื่องอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องความเป็นอยู่หรือความเสี่ยงที่เกิดจากภัยพิบัติอะไรเงี้ยน้ำท่วมน้ำลดอย่างเงี้ยครับคุณวิจารณ์ครับ
ครับ ทางคณะสัตวแพทย์นะครับมทรศรีวิชัย ที่ทุ่งใหญ่เนี่ยนะครับมีศูนย์เทคโนโลยีชีวภาพการสืบพันธุ์ของสัตว์ด้วยนะครับมีบริการรีดน้ำเชื้อ วัวชน บริการตรวจความสมบูรณ์ของพันธุ์บริการตรวจวันตกไข่วันผสม บริการผลิตเก็บรักษาน้ำเชื้อแช่แข็ง ตรวจวิเคราะห์ คุณภาพน้ำเชื้อด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับความแม่นยำสูงนี้ศูนย์เทคโนโลยีนี้ เป็นศูนย์เทคโนโลยีวัวชนเลยเหรอครับพี่หมอหรือว่าเป็น วัวอื่นๆด้วยหรือว่ายังไงบ้างครับพี่หมอครับ
ครับโดยนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีเนี่ยใช้ได้กับทุกสัตว์นะครับแม้แต่ในไก่นะครับแต่ว่า เราเนี่ย คือตอนนี้เนี่ยนะครับ สิ่งที่เราต้อง ดูแลต้องรักษาไว้เพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญก็คือเอกลักษณ์ของชาตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของวัวชนเนี่ย เป็นเอกลักษณ์ทั้งในเรื่องของภูมิปัญญา เรื่องของ ความเชื่อคติความเชื่อนะครับพวกเนี้ยนะครับแล้วก็ในเรื่องของทางพันธุกรรมนะครับว่าเพราะว่าวัวชนเนี่ยมันได้รับการคัดเลือกนะครับก็คือเอาสัตว์พันธุ์ดีพันธุ์ดีพันธุ์ดีมาคัดเลือกต่อมา หลายๆรุ่นนะครับคุณวิชาญครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หน้าที่ของสถาบันการศึกษาเนี่ย เราก็ต้องเก็บรวบรวมพันธุกรรมเหล่านี้ไว้ครับคุณวิชาญ ให้มากที่สุดให้นานที่สุดนะครับให้หลากหลายที่สุดครับคุณวิชาญครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ มา ให้ความสำคัญกับเรื่องวัวชนแต่ว่าจริงๆแล้วศูนย์นี้เนี่ยสามารถที่จะทำน้ำเชื้อ และก็ตัวอ่อนของสัตว์ชนิดต่างๆได้ครับคุณวิชาญครับโดยเฉพาะสัตว์เศรษฐกิจนะครับอย่างของวัวชนเนี่ยถ้าเจ้าของอยากทำน้ำเชื้อเพื่อการค้าเนี่ยอันนี้ก็ทำได้นะครับตอนนี้แล้วก็โครงการต่อไปจะเป็นเรื่องของตัวอ่อน นะครับ ในแพะก็ทำได้ครับคุณวิชาญแม้แต่ ในไก่นะครับแต่ว่าการผสมเทียมในไก่ ในทางทฤษฎีแล้วเป็นไปได้แต่ว่าในทาง ปฏิบัติเนี่ยความสำเร็จอาจจะน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องพัฒนากันต่อไปครับคุณวิชาญครับ
ครับ พี่หมอครับ ความคืบหน้าล่าสุดเรื่องของการจัดตั้งนะครับ สาขาวิชาเทคนิคการสัตวแพทย์ของคณะสัตวแพทย์นะครับมหาวิทยาลัยมทรศรีวิชัย ทุ่งใหญ่เนี่ยตอนนี้คืบหน้าล่าสุดเป็นอย่างไรครับความพร้อม ล่าสุดถึงวันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับก็ตอนนี้เรากำลัง เตรียมหลักสูตร ขั้นสุดท้ายนะครับเพราะว่าเราผ่านขั้นตอนที่สำคัญก็คือการวิพากษ์หลักสูตรนะครับเพราะว่าชุดแรกเนี่ยเราร่างแล้วเราต้องวิพากษ์หลักสูตร ในการวิพากษ์หลักสูตรนี้จะต้องมีผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็ผู้มีส่วนได้เสียนะครับเข้ามาตรงนี้ แล้วก็หลังกำลังจัดทำเอกสารขั้นสุดท้ายครับคุณวิชาญเพราะว่า ทางสำนักงานปลัดกระทรวง อุดมศึกษาเนี่ยนะครับ เขา ประกาศให้ใช้เกณฑ์ใหม่นะครับ เกณฑ์มาตรฐานปริญญาตรีปี 2565 นะครับนะแต่ว่า มาตรฐานเหล่านั้นเนี่ยเราสามารถปฏิบัติได้นะครับแล้วก็หลังจากนี้ก็จะส่งเรื่องเข้าไปยัง สภาวิชาการแล้วก็สภามหาวิทยาลัยเพื่ออนุมัติครับคุณวิชาญก็ขั้นตอนก็จะสิ้นสุดที่สภามหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นผมก็ คิดว่าในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยนะครับหรือกุมภาพันธ์เนี่ยเราสามารถรักษาได้ครับคุณวิชาญครับ
ครับผมนะครับท่านผู้ฟังครับลูกหลานใครอยากจะเรียน เทคนิคการสัตวแพทย์นะครับใกล้ๆบ้านเรียนในภาคใต้บ้านเราสาขาวิชาใหม่นะครับแล้วก็เป็นสาขาวิชาที่ถือว่ายังขาดแคลนนะครับบุคลากรอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเรียนจบเนี่ยก็ทำงานได้เลยนะครับประกอบอาชีพได้เลยนะครับก็สนใจก็เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน้า เฟซบุ๊กนะครับของมทรศรีวิชัยของคณะสัตวแพทย์มทรศรีวิชัยได้นะครับขอบคุณท่านคณบดีคณะสัตวแพทย์มทรศรีวิชัยมากๆครับที่เข้ามาร่วมพูดคุยในวันนี้นะครับสวัสดีครับพี่หมอครับ
ครับสวัสดีครับคุณวิชาญครับ